วาเลนไทน์คึกคักฉลองความรักทั่วทั้งประเทศทุกเพศสภาพแห่จดทะเบียนสมรสหวานชื่น วาเลนไทน์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดคึกคักคู่รักทุกเพศทุกวัยจูงมือมาจดทะเบียนสมรสตามสถานที่ต่างๆที่ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศพร้อมใจจัดกิจกรรมรับวันแห่งความรักโดยถือเป็นปีแรกที่เปิดโอกาสให้คู่รัก แอล จี บี ที คิว จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสด้วยความหวานชื่นหลังจากบางรายรอคอยมาเป็นทศวรรษ เป็นประจำทุกปีในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ทุกภาคส่วนทั่วประเทศมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันวาเลนไทน์ หรือวันแห่งความรักโดยที่สำคัญคือการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รักที่ปีนี้มีพิเศษกว่าเดิมเมื่อคู่รักทุกเพศสามารถมาจดทะเบียนสมรสได้อย่างเท่าเทียมทำให้ตามสถานที่จัดงานที่ว่าการอำเภอและตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมีคู่รักจูงมือเข้ามาร่วมกิจกรรมที่จัดอย่างหลากหลายทั้งบนบกบนฟ้าและใต้น้ำกันคึกคักโดยที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานวิวาห์กลางฟ้ารักนิรันดร์ณไดมอนด์จอง ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามบนยอดดอยสูง เช่นเดียวกับที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายมีการพาคู่รัก สิบหก คู่ขึ้นบอลลูนบอกรักบนท้องฟ้าเชียงรายชมวิวเมืองเชียงรายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในกิจกรรมบอลลูนเลิฟบอกรักบนฟ้าซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานบอลลูนนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครั้งที่ เจ็ด ส่วนจังหวัดบึงกาฬจัดจดทะเบียนสมรสที่ป่านันทนาการหินสามวานในอุทยานแห่งชาติภูสิงห์ต่อโคกก่องอำเภอเมืองบึงกาฬตามโครงการวิ่งขึ้นภูดูหินสามวานและจดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่จังหวัดหนองบัวลำพูทำเกจัดงานวิวาห์รับวาเลนไทน์ที่แหล่งท่องเที่ยวบ้านตาดให้ในโครงการชลประทานตามพระราชดำริลำห้วยบองบ้านตาดไหฮัดโคกม่วงอำเภอโนนสังที่คู่สมรสสี่คู่นั่งบนหลังคอวายแห่เข้าพิธีและจังหวัดอุบลราชธานีคุณตาวัย แปดสิบสอง ปีตัดสินใจจูงมือคุณยายวัย เจ็ดสิบสี่ ปีจดทะเบียนสมรสณบริเวณจุดชมวิวสามประเทศสามเหลี่ยมมรกตอำเภอน้ำยืน ภายในงานสมรสลอยฟ้า สิบสี่ กุมภาพันธ์วิวาสามเหลี่ยมมรกต สำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้น่าสังเกตว่ามีคู่รักหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว รุ่นใหญ่ จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสเป็นจำนวนมากอาทิที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาจัดกิจกรรมสมรสรมรักจวนผู้ว่ามีคู่รักบ่าวสาวและคู่รัก แอล จี บี ที คิว จำนวน สามสิบแปด คู่ในจำนวนนี้มีคู่รักชายกับชายชื่อนายสุภกรชัชวาลกับมิสเตอร์ฉุงหยูเหมาทั้งคู่ครองรักกันมานาน ยี่สิบสอง ปีส่วน ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีคู่รัก แอล จี บี ที คิว วัย หกสิบห้า ปีสวมชุดจีนสีแดงพร้อมกุหลาบช่อใหญ่และแหวนมาขอแต่งงานในอำเภอและจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปด้วย ยอความครึกครื้นและคึกคักและที่สวนนงนุชพัทยาที่นอกจากจัดกิจกรรมแต่งงานบนหลังช้างแล้วยังมีคู่รักเพศเดียวกันมาจัดงานวิวาห์ได้แก่นางสาวนภาพัฒน์ศักดิ์คำและนางสาวปุญญนุชสงวนวงสาวหล่อหอบสินสอดหนึ่งล้านบาทพร้อมทอง ยี่สิบบาทและบ้านหนึ่งหลังมาขอแฟนสาวแต่งงานหลังรอมานาน ยี่สิบเก้า ปี นอกจากนี้ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์คู่รักชายชายคือคู่ของอาจารย์โอ๊ตนายไตรภพจูอ่วมอายุ สามสิบ ปีหมอดูตาทิพย์กับนายสหรองศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีมาจดทะเบียนสมรสที่สำนักทะเบียนอำเภอตาคลีส่วนที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนางสาวชนันทันพัสรนันท์อายุ หกสิบสอง ปีควงคู่มากับนางสาวทพรฉัตรพัสรอานันท์อายุ หกสิบ ปีมาจดทะเบียนสมรสหลังคบหาดูใจกันมา ยี่สิบเก้า ปีและได้รับรางวัลใหญ่ทองคำหนึ่งสลึงและคู่ของนายทันพิสิทธิ์แดงก่อเกื้ออายุ สี่สิบ ปีแพทย์ศัลยกรรมกระดูกกับนายสุภกรศรีสุขอายุ สี่สิบสี่ ปีที่กล่าวว่าคบหาดูใจกันมาเป็น นอเวลา สิบ ปีขณะที่จังหวัดอ่างทองทำเกตงานมงคลสมคนให้กับผู้ต้องขังซึ่งในจำนวนนี้มีคู่รักชายชายวัย ห้าสิบ ปีกับวัย ยี่สิบ ปีด้วยและที่บริเวณชายหาดจันทร์สว่างอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาคู่รักจำนวนสี่คู่ทั้งชายหญิงและ แอล จี บี ที คิว จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสในบรรยากาศโรแมนติกริมทะเลภายใต้คอนเซปต์เสน่ห์สงขลาซิงกอร่าเวดดิ้งเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ส่วนในกรุงเทพมหานครนอกจากการจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตที่มีชื่อเป็นมงคลแล้วยังมีการจัดจดทะเบียนสมรสบนรถไฟฟ้าโดยที่บริเวณประตู สิบสาม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สำนักงานเขตจตุจักรร่วมกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จัดงาน Love in the Sky สองพันยี่สิบห้า มีคู่รักชายหญิงและคู่รัก แอล จี บี ที คิว ร่วมจดทะเบียนสมรส ยี่สิบสี่ คู่เป็นหญิงกับหญิง เจ็ด คู่ชายกับชาย หนึ่ง คู่และมีนกอุศนีวัฒนะนักแสดงวัย สี่สิบสอง ปีกับมุ้ยนิธิตราชาวพยัคฆ์หวานใจและเจจินไตอันติมานนท์ควงภรรยาสาวบีอิสราวันและลูกสาวน้องพลอยเจมาเป็นสักขีพยานท่ามกลางบรรยากาศ สอที่อบอวลไปด้วยความรักโดยเฉพาะคู่รัก แอล จี บี ที คิว ต่างดีใจ ที่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมเป็นครั้งแรกจากนั้นนางสาวพัฒกรสินสุขผอ.เขตจตุจักรเป็นนายทะเบียนจดทะเบียนสมรสให้ทั้ง ยี่สิบสี่ คู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงงอบริเวณชานชาลาที่ สิบ ก่อนที่จะพาคู่สมรสทั้งหมดขึ้นรถไฟฟ้าออกเดินทางไปยังสถานีดอนเมืองเพื่อให้คู่รักได้ถ่ายภาพบนรถไฟฟ้าและเดินทางกลับมาที่สถานีกลางเพื่อรับทะเบียนสมรสลอยฟ้า และร่วมรับประทานอาหารรับของที่ระลึก